สุขาสวัสดีแมวมาโปงกรุบกรุบคะแนนไปยังทั่วโลกนะนะคะ สวัสดีจากสตึกค่ะ มาตลาดเช้าตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะมาปวนสา มาดูตลาดเช้าแต่เช้าเลยค่ะ นอนไม่หลับตื่นเต้นดีใจมาก มารับชมบรรยากาศ ตลาดเช้าที่อำเภอสตึกตลาดสดนะคะ เริ่มจะเช้าแล้วเนี่ยตีห้าเนาะ ใกล้ถึงหกโมงเช้าแล้ว ซื้อกับข้าวเยอะแยะเลยมีอะไรมั่งมีข้าวเหนียวมีน้ำพริกมีไก่ย่างมีหมูปิ้ง วันนี้จะไปเที่ยวทะเลน้ำจืด <laughs> ซื้อให้เด็กๆกินค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อผักอะไรนี่เดมะละกอ
เขาไม่เขาไม่มีตังค์
สองตัวร้อยสามตัวร้อย
นี่ไงปลาสดปลาสามตัวร้อย
คู่ละร้อย
<laughs> พี่น้องสองตัวร้อยเนี่ยสามตัวร้อยตัวใหญ่มาก
นี่เท่าไหร่นี่
สามตัวร้อย
อันนี้ร้อยสี่อันนี้ร้อยยี่ร้อยสี่อันนี้
อันนี้ร้อยยี่ป่ะ
อันนี้ร้อยหกอันนี้ร้อยสี่
ร้อยสี่
อันนี้สามตัวร้อยบอก
ร้อยสี่ อันนั้นสามตัวร้อย
เอาตัวนี้ดิ
อันนี้สองตัวร้อย
อันนี้ สองตัวร้อยก็ทมจึงไข่นกเตอ
นอกคงจะแค่ลงตี
เอาให้แน่จ้าสองตัว
เอาตัวไหน
เอาตัวแดงตัวนั้นกับตัวนี้
นี่กี่เรื่องจีเน่อีนี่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 
เป็นคู่ครับ
ขอให้ได้ตัวใหญ่เนาะ <laughs> จะสลับกันสองตัวร้อย
เอาคู่ใดอันนี้ร้อยยี่นี่
นี่ร้อยยี่ป่ะนี่
ครับ
เออ
เยอะสองตัวร้อยนี่เฮ้ยเอาตัวนี้สองตัว
ทำยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเผา เจ้าข้ามัน เฉยๆเด้อ
เอาขี่ออก
บอข่อยมากินขี้
เอากี่ออก
เอาออกบ่ครับ
เอาออกอยู่เจ้ากระเสื้อคอยเนาะพ่อค่ะ
เอา สิบสิบยี่สิบบาทดิ
โอ้แจกเงินกลางตลาดเลยนะคะพี่น้องจ๋าคนอัน โอ้มีกาแฟบริการพองเจียเลยฮะ คือดีแท้
ไม่
<laughs> ในการแบบอ่ะอย่าเอาแต่ขี้มันออกนะ
ปลานิลคู่ละร้อยสามตัวร้อย
อันนี้กูเลยเท่าไหร่
อันนี้ร้อยหกร้อยสี่ร้อยยี่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ลุงเหมาไปซื้ออะไร
ไปซื้อผักอะไร
จ้าพี่น้องจ้า ได้รถกับข้าวไป เที่ยวแล้วได้ดอกไม้ไปไหว้พระด้วย นี่ของเต็มคันรถเลยวันนี้จะพาเด็กน้อยไปเที่ยวตลาดทะเลน้ำจืดที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ บรรยากาศอำเภอสตึกตอนเช้า อันนี้เป็นที่ว่าการอำเภอสตึก แล้วก็ติดตลาด แล้วก็ติดสถานีตำรวจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีเจอเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆมาตลาดยามเช้าเนาะพามาเดินเล่นตลาดกัน จุงกาและสวัสดีค่ะ ผิดพลาดประการใดบุหงาก็ต้องกราบขอประทานโทษแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะวันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้เขาก็ขยันทำมาหากินช่วยกันทำกับข้าวช่วยกันทอดลูกชิ้นตำบักฮงสู้กันกิน ไปปิกนิกเอาโดนะคะ โหวัยรุ่นหน้าใส อาบน้ำไปละ
บอ
ไหนใครยังไม่ได้อาบน้ำยกมือขึ้นเออ มีกี่ชีวิตเนี่ย คนให้กำลังใจเยอะนะคะ คนทอดมีอยู่คนเดียว ดูบรรยากาศหลังบ้านจ้า
มือละเด้
มีใครจะไม่เล่นน้ำบ้าง ใครจะ
ใครมาเล่นน้ำ
ใครจะเมาคนแรกให้ทาย
นู่น
นะกุ้งกุ้ง
น่ะสองคนนั้นเลย นั่งนั่งเป็กกัน
นั่งกิน
นี่แน่ลูกชิ้นทอด
อยู่นะ นั่งเป็กกันอยู่
นี่มาอยู่มารุยมาเรเดอยู่เด่นรุ่นลาตรา มาอยู่